สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภ 1-15 พฤศจิกายนนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าชาวพฤษภจะเป็นอย่างไรบ้าง ชาวพฤษภช่วงนี้ดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์คือดาว ความรักและก็การเงิน แล้วก็เป็นดาวประจำตัวคุณด้วยนะคะ มาสถิตภพ ปุตตะนะคะ สถิตภพปุตตะเล็งภพลาภะช่วงนี้ชาวพฤษภอาจจะมีโชคนะคะ หรืออาจจะหมายถึงการได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะ ช่วงนี้ และถ้าเป็นคนโสดก็เสน่ห์แรงเนื้อหอม หรืออาจจะได้รักครั้งใหม่นะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะ ว่าชาวพฤษภนะคะจะเป็นยังไงบ้าง นะคะ ดาวราหูก็เล็งกับดาวศุกร์ด้วยนะคะ ช่วงนี้มาดูกันนะคะ ชาวพฤษภค่ะ โอ้ ครอบครัวคู่รักนะคะ ครอบครัวคู่รักช่วงนี้ มีจังหวะดีๆในเรื่องของการทำเงินนะคะ ในเรื่องของการสร้างรายได้นะคะ มีลู่ทางใหม่ๆ ช่องทางใหม่ๆ ที่คุณอยากจะประสบความสำเร็จนะคะ แถมคู่รักครอบครัวยังมีโชคด้วยนะคะ ยังได้รับโชคด้วยค่ะนะคะ โชคฟลุก โชคเสี่ยง โชคงานนะคะ เกิดขึ้นกับชาวพฤษภนะคะ ชาวพฤษภช่วงนี้อาจจะหมายถึงมีเกณฑ์การเดินทาง ชีพจรลงเท้า ไปเที่ยวหรือเดินทางไกลสั้นๆได้นะคะ ของชาวพฤษภนะคะ ส่วน ชาวพฤษภค่ะ คนใกล้ตัวนะคะ คนใกล้ตัวหรือญาติพี่น้องต้องระมัดระวังสักหน่อยหนึ่งนะคะ ในเรื่องของญาติพี่น้องนะคะ ญาติพี่น้องอาจจะมีปัญหานะคะ ไม่รู้ว่าปัญหาคืออะไร แต่ให้ระมัดระวังปัญหาของญาติพี่น้องนะคะ ญาติพี่น้องอาจจะมี เรียกว่า มีเรื่องความเดือดร้อนนำพามาสู่คุณได้นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าเป็นเรื่องของสุขภาพร่างกายได้นะคะ ในเรื่องของญาติพี่น้องค่ะ ส่วนชาวพฤษภค่ะ ในบางเคสนะคะ ในบางท่านนะคะ อาจจะมีเรื่องราวของการอยากจะปรับปรุงบ้านนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่า อาจจะมีเรื่องไปเกี่ยวพันกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าอยากจะ ทำศาลตั้งศาลใหม่อะไรใดๆได้ หรือขึ้นบ้านใหม่ได้นะคะ ของชาวพฤษภนะคะ ในช่วงนี้ค่ะนะคะ หรือเป็นช่วงของการวางแผนได้นะคะ หรือตัวท่านเองค่ะนะคะ ตัวท่านเองอาจจะมีส่วนไปเกี่ยวข้องกับงานบุญต่างๆนานา นะคะ ในช่วงนี้ก็เรียกว่า คนใกล้ตัวคนใกล้ชิดก็ระวังสุขภาพร่างกายดีกว่านะคะของชาวพฤษภนะคะชาวพฤษภ ถ้าเป็นเรื่องของการเงินมองว่าคุณก็ไม่น่าจะเดือดร้อนเพราะมองเห็นว่าเป็นช่วงของโอกาสการเงินมานะคะนอกเหนือจากว่า ในเรื่องของภาระหนี้สินนะคะตรงนี้เท่านั้นเองค่ะภาระหนี้สินบางท่านก็มีภาระหนี้สินหรือบางท่านนะคะก็ต้องเร่งปั๊มเงินในการเตรียมความพร้อมละค่าใช้จ่ายการศึกษาเราเรียนจ่ออยู่ละก็ได้นะคะของชาวพฤษภ ส่วน ภายในครอบครัวมีอะไรอีกบ้าง ภายในครอบครัวไม่น่าจะมีอะไรค่ะมีแต่การทำบ้านเปลี่ยนแปลงบ้านปรับปรุงบ้านหรืออาจจะหมายถึงตัวเองอาจจะได้บ้านใหม่ก็ได้นะคะมีโอกาสได้บ้านใหม่หรือทำบุญบ้านใหม่ได้หมดเลยค่ะหรือตรงนี้ใครที่ทำงานเป็นองค์กรอยู่ในองค์กรหรือพนักงาน กำลังมีเรื่องราวของการเบื่อหน่ายเบื่อเซ็งหมดไฟนะคะอยากจะออกงานอยากจะได้งานใหม่แค่รอข่าวที่ทำงานใหม่เท่านั้นเองนะคะแค่รอได้รู้จักได้รู้ข่าวเท่านั้นแหละนะคะในเรื่องของที่ทำงานใหม่เนี่ยคุณก็พร้อมเปลี่ยนแปลงละนะคะเพราะเรามองว่าการทำงานเดิมๆอะไรแบบเนี้ยคุณก็ต้องการความสำเร็จทางด้านอื่นบ้างนะคะส่วนในตำแหน่งของคนที่มีประเด็นค่ะชาวพฤษภ คนที่มีประเด็น เรียกว่าระหว่างคุณกับเขามันมีปัญหา ของความจืดจางนะคะ มีเรื่องของความจืดจางหรือมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันนะคะบางเรื่องบางราวหรือไม่ค่อยมีเวลาให้กันก็ได้ทำให้คุณเบื่อหน่ายเบื่อเซ็งนะคะเขาไม่มีเวลาให้คุณคุณไม่มีเวลาให้เขาได้หมดเลยนะคะของชาวพฤษภหรือแม้แต่กระทั่งว่าบางท่านที่อยู่กินกันอะ ก็เคยคิดเรามองว่าคุณก็น่าจะคิดว่า คิดร่วมสร้างอนาคตร่วมกันแต่จนแล้วจนรอดอยู่ดีก็เกิดเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น นะคะการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ บางท่าน จะรู้สึกได้เลยแหละว่าตัวเองไม่รู้เรื่องเลยนะคะบางคนไม่รู้เรื่องเลยว่าเขาเปลี่ยนไปเป็นเพราะอะไรนะคะตรงนี้แต่ในบางคนก็รู้เรื่องเพราะความรักตรงนี้มันหมดไฟความรักตรงนี้มันจืดจางมันเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะและอีกอย่างหนึ่งบางท่านก็ไปส่องเจอด้วยว่าเขาไปคุยกับคนอื่น คุยช่องทางไหนก็ได้แต่มีการไปคุยกับคนอื่น หรือคุณอาจจะไปส่องเจอในลักษณะที่ว่า เรียกว่าอย่างไรดี ไปกลับไปกิ๊กกัก กับใครเก่าๆนะคะกลับไปกิ๊กกักกับใครเก่าๆหรือแม้แต่กระทั่งว่าเรื่องตรงนี้เป็นฝั่งคุณนะ คุณถ้าเป็นฝั่งคุณเนี่ยคุณก็ต้องระวังนะคะแฟนคุณรับทราบนะคะว่าคุณไปกิ๊กกักกับคนเก่าๆนะคะนี่ก็คือ ฝั่งพฤษภทีนี้เดี๋ยวเรามาดูฝั่งเขาคนนั้นของชาวพฤษภกันค่ะคู่กรณีของคุณ ตำแหน่งความรัก นะพยายามจะพูดทุกคลิปว่าอาจจะไม่ตรงกับบางท่านเลย เป็นการเปิดแบบสาธารณะแล้วก็เปิดแบบไพ่ยิปซีด้วยนะคะ มาดูกันค่ะ ชาวพฤษภมีโชคอะ โชคขึ้นมาให้เนี่ย ฝั่งเขาค่ะเรามองว่าเขาแอบกลับไปกิ๊กกักกับแฟนเก่า นะคะหรือเขาไปติดต่อกับแฟนเก่า กับคนที่เคยเป็นตัวจริงเสียงจริงมาแล้ว นะตรงนี้ อาจจะเป็นเพราะว่ากับคุณเขาหงุดหงิดหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเขาเริ่มสับสนหรือเปล่าใจของเขาอะว่าสับสนเอ๊ะสรุปเขารักใครกันแน่เขาอยากมีใครกันแน่หรือเปล่า นะคะ ในบางเคสต่อให้คุณเป็นตัวจริงเสียงจริงก็เถอะแต่เรามองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันมีปัญหาต่อกันพอมีปัญหาต่อกันตรงนี้มันก็เป็นทางออกของเขา นะเป็นทางที่ว่าทุกคนไปแอบกุ๊กกิ๊กกับคนนู้นคนนี้นะคะแต่ส่วนตัวเขาการตัดสินใจครั้งนี้มองว่าน่าจะเป็นเอกฉันท์มากๆเลยค่ะนะคะที่เขาก็รู้สึกว่าเขาไปคุยกับคนอื่นนั่น นะคะรู้สึกว่ามีความสุขแฮปปี้นะคะมันก็อาจจะส่งผลอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ มีส่วนเกินเข้ามานะคะในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาค่ะนะคะไม่คุณไปส่วนเกินเขาเขาก็มีส่วนเกินอยู่ดีเพราะตรงนี้มันเขาฟ้องมาว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นตัวจริงเสียงจริงนะคะ โอเคแต่ถ้าคุณเป็นส่วนเกินแน่นอนค่ะ การที่เขาตัดจบคุณเขาตัดง่ายดายมากนะเพราะเรามองว่ามันเป็นความรักที่รักรักเลิกเลิกก็ได้ หรือเป็นความรักที่ไม่เอาแน่เอานอนไม่ได้ก็ได้หรือเป็นความรักพอคบหากันไปมันหมดไฟพอหมดไฟแล้วเขาก็มีสิทธิ์มีโอกาส มีสิทธิ์มีโอกาสก็กลับไปหาคนเดิมๆของเขาได้นะคะกลับไปชื่นมื่นกับคนของเขาได้นี่คือฝั่งเขานะคะ มาดูความในใจของชาวพฤษภกันค่ะ15วันสั้นๆค่ะ โอ้ มันเป็นความโลเลมันเป็นความลุ่มหลงที่คุณรู้สึกขึ้นมาว่าเฮ้ย ทำไมเขาเปลี่ยนแปลงไปขนาดนี้นะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณจะรู้สึกได้ว่า คุณไม่สามารถเอาเขาอยู่อารมณ์ของคุณเหมือนกับว่าคนเอาเขาไม่อยู่อะนะคะคนคนนี้จะตัดสินใจอะไรก็ตาม นะคะเขาตัดสินใจด้วยความรู้สึกของเขาเองนั่นคุณอาจจะรับทราบนิสัยใจคอของเขาหรือไม่รับทราบนิสัยใจคอของเขาก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องตรงนี้มันเกิดขึ้นกับคุณมันเร็วเกินไปที่คุณจะคาดคิดมันเร็วเกินไปจนบางครั้งบางคราวบางท่านบอกแล้วว่าเรื่องเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยบางคนก็ไม่รับทราบแต่บางคนก็รับทราบบางคนก็ไม่รู้เรื่องเลยว่าเอาอยู่ดีๆเป็นอย่างนี้ได้ยังไงนะคะแต่ในบางคนรับทราบเพราะความรักมันจืดจางมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะความรักมันเริ่มเบื่อหน่ายต่อกันมันเริ่มจืดจางต่อกันพอเริ่มจืดจางต่อกันก็แน่นอนค่ะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ต้องไปคุยกับคนอื่น นะคะ แต่เขาฟ้องมานะในบางเคสนะคะในบางเคสพยายามอดทนแล้วนะคะ พยายามอดทนแล้วอะแต่ ความอดทนของคุณณวันนี้ในใจคุณจะสื่อออกมาว่าทำไมมันไม่มีอะไรที่มันเป็นสถานการณ์ดีขึ้นเลย <coughs> นะคะแล้วก็คุณก็รู้ด้วยว่ามีคนอื่นเข้ามาพัวพัน นะคะ ก็ใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มีปัญหาอยู่ก็ต้องระวังค่ะศุกร์เล็งราหูอยู่แล้วเนี่ยนะคะมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยู่แล้วค่ะนะคะในเรื่องของความรัก ความมัวเมาความลุ่มหลงในเรื่องของรักนะคะ อยากจะรอเขาเคลียร์ไหมบางท่านรอเคลียร์ แต่บางท่านเคลียร์ไม่ได้ นะคะบางท่านก็เคลียร์ไม่ได้บางท่านก็รู้สึกถึงว่าตัวเองในใจลึกๆนะคะเราต้องคิดทบทวนแล้วล่ะ คิดทบทวนแล้วว่าถ้าความรักครั้งนี้มันต้องจบจริงๆเราต้องให้โอกาสกับตัวเองไหมไม่ใช่มามัวแต่จมอยู่กับอดีตหรือไม่ใช่มัวแต่เกิดจมอยู่กับเหตุการณ์ ทุกข์ในใจของคุณทุกวันนี้เนี่ยนะคะหรือคุณอาจจะทบทวนว่า ในเมื่อความสัมพันธ์มันจบเราต้องสมควรปล่อยวางสักทีสินะคะเราก็มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่นี่ชีวิตของเรามันยังมีทางเลือกดีๆเกิดขึ้นนะคะในใจของคุณ ทีนี้มาดูในใจของเขาบ้างค่ะ เขาคนนั้นของชาวพฤษภนะคะ เป็นยังไงบ้าง โอ้ สำหรับคนที่จบเขาไปแล้ว เขาไปแล้วค่ะเข้าไปหวานชื่นกับคนที่เขาไปมีใจค่ะและบางท่านก็ไปหวานชื่นคนที่เขามีใจนะคะเขาคาดหวังว่าจะเป็นครอบครัวหรือเขาคาดหวังว่าจะมีความสุขกันในอนาคตนะคะยกเว้นจากว่าต่อให้เขามีครอบครัวเดิมยิ่งกลับไปหวานชื่นใหญ่เลยนะคะกลับไปเข้าอกเข้าใจกันใหญ่เลยอะ หรือกลับไปเอาอกเอาใจกันนะกลับไปเอาอกเอาใจกันเพราะว่าเขาอาจจะมีอะไรที่ว่าสุดท้ายท้ายสุดแล้วความมั่นคงที่เขาสะสมกันมาน่ะหรือการพูดคุยที่เขาสะสมกันมาเนี่ยมันชัดเจนกว่านะคะ ไปแล้วค่ะนะคะตรงนี้แล้วเป็นการตัดสินใจอย่างเช่นที่บอกคุณตั้งแต่แรกว่าเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญหน่อยหนึ่งว่าคือเขาก็ตัดสินใจแล้วอ่ะการไปครั้งนี้หรือการห่างคุณครั้งนี้เขาอาจจะตัดสินใจที่ว่าเขาจะไม่หวนกลับมาหาคุณเลยก็ได้นะคะตรงนี้กับอีกหนึ่งคนที่เขากัก รักเก่ากิ๊กเก่าถ่านไฟเก่า นะคะ ไม่รู้คือใครแต่เป็นรักเก่ากิ๊กเก่าถ่านไฟเก่าถ้าเท่าตรงนี้เท่าที่ฟ้องมาแต่ถ้าไม่ใช่แต่ถ้าคุณบอกคุณนี่แหละคือตัวจริงกิ๊กเก่าถ่านไฟเก่า ก็อยากจะบอก นะคะ ว่า เป็นเพราะความจืดจางอยู่ดี นะคะก็เป็นเพราะความจืดจางค่ะนะคะเขาอยากจะเลือกใหม่ๆนี่เขาอยากจะเลือกมีความสุขนี่เขาอยากจะเลือกเป็นผู้นำกับคนอื่นอย่างเงี้ยนะคะได้หมดทุกอย่าง นะคะและรู้สึกได้ว่าเขาก็คาดหวังกับคนอื่นด้วยล่ะ คาดหวังกับอีกหนึ่งทางเลือกของเขาน่ะเอาเป็นว่าไม่รู้เป็นใครนะคะบอกแล้วว่าไม่ทราบเป็นใครก็ได้เป็นใหม่ก็ได้เป็นเก่าก็ได้นะคะตรงนี้เพราะเขาฟ้องมานะคะเขาก็อยากจะมีความสุขของเขาในทางที่เขาเลือกเองตัดสินใจเองนะคะ โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูค่ะ สรุปจะเป็นยังไงบ้าง ไปแล้ว ต่อให้สร้างอนาคตกันขนาดไหนต่อให้คุณคิดว่าเขาคือคู่รักคุณหรือคนที่จะร่วมสร้างอนาคตกันกับคุณการตีจากไปครั้งนี้มันเป็นการตีจากที่เพื่อหลุดพ้นของเขาเองคุณรับทราบดีส่วนตัวเองตัดสินใจอาจจะตัดสินใจว่าต้องยุติสักทีหนึ่งนะต้องปล่อยวางความทุกข์สักทีหนึ่งนะต้องหลุดพ้นความทุกข์สักทีหนึ่งนะคุณเองจะต้องแก้ไขปัญหาตัวเองให้ได้ต้องหาทางออกกับตัวเองให้ได้ว่าปัญหาตรงนี้คุณจะคลี่คลายยังไงนะคะเพราะในเมื่อคุณรู้แล้วว่าอนาคตความสุขของคุณกับเขามันไม่สามารถหวนมาได้และคุณต้องหาทางออกด้วยตัวเองค่ะ นะคะไม่มีใครสามารถมาหาทางออกให้กับคุณได้นอกจากใจคุณเองนะคะนี่คือแนวโน้ม เหนื่อยถ้าอะไรที่เราแบกรับไว้มากเกินไป ความทุกข์ที่รับมากเกินไปปัญหาที่มันหนักอกหนักใจมากเกินไประวังบ้างก็ได้ นะคะตรงนี้เพราะสุดท้ายท้ายสุดแล้วยังไงเขาก็ฟ้องมาว่าความรักตรงนี้มันยากละในเมื่อมันยากเราต้องคิดให้ได้ว่าเราสมควรแก่เวลาหรือยังยกภูเขาออกจากอกหรือยังนะคะ <coughs> มันขึ้นมาคำว่าครอบครัว มันขึ้นมาคำว่าตัวจริงเสียงจริงก็เลยคิดว่าการที่จบกันแบบนี้เนี่ย มันเป็นการจบกันเพราะหนึ่ง เขามีตัวจริงเสียงจริงอยู่หรือเปล่า นะคะ หรือต่อให้คุณเป็นตัวจริงเสียงจริงบอกได้เลยค่ะ ยิ่งโดยเฉพาะถ้าคุณเป็นครอบครัว นะคะเขาไม่รักษาครอบครัวนะคะถ้าคุณเป็นครอบครัวของเขา นะคะตรงนี้ก็หมายถึงอะไรเขาไม่รักษา คุณค่าของครอบครัวไว้เองเขาเลือกเทครอบครัวเขาเลือกทิ้งครอบครัวเพราะคนอื่นเขาถ้าเขาเป็นผู้ชายเขาอาจจะไปติด ผู้หญิงมีตำหนินะคะ แต่ถ้าเขาเป็นผู้หญิงเขาอาจจะไปติดผู้ชาย ที่หน้าที่การงานที่มั่นคง นะคะ เผลอๆไปติดคนที่มีเจ้าของอ่ะ มันก็ เพื่อทิ้งคุณอ่ะเอาง่ายๆนะคะไม่รู้คุณค่าแล้วก็ไม่รักษาไว้ด้วยยิ่งโดยเฉพาะแบบว่าต่อให้คนเป็นครอบครัว บอกได้เลยไม่ได้รักษาความเป็นครอบครัวเลยเทไปซะดื้อๆเลยเพราะอะไร เพราะความลุ่มหลง เพราะความอยากได้ใครมีหรือเพราะความบริหารเสน่ห์เพราะความต้องการมันเป็นความต้องการ นะคะมันเป็นความต้องการตรงนี้ นะคะ มาดูบทสรุปนะคะชาวพฤษภ15 วันค่ะ โอ้ เศร้า นะคะเศร้าก็ต้องทบทวนค่ะว่าคุณจะเศร้าเพื่ออะไร นะคะก็ฟ้องมาอยู่แล้วว่าคุณก็ต้องทบทวนสิว่าคุณจะเศร้าเพื่ออะไรคุณทบทวนสิ ว่าเขารักคุณไหมคุณทบทวนสิว่าเขารู้จักคุณค่าคุณไหมถ้าเขาไม่รู้จักถนอมคุณค่าคุณคุณต้องกลับคุณก็แค่เอาความรักครั้งนี้มาเรียนรู้ซะมาเป็นบทเรียนซะแล้วกลับมาสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเองค่ะนะคะชาวพฤษภคุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงอยู่แล้วนี่นะคะเรียกความเชื่อมั่นตัวเองกลับคืนมาได้แล้วตัวเองก็จะหายเศร้าเองถ้าคุณรู้สึกได้ว่าเฮ้ยความรักตรงนี้มันไปแล้วจริงๆมันพังแล้วจริงๆนะคะความรักครั้งนี้มันอาจจะไม่ได้มั่นคงตั้งแต่แรกก็ได้ความรักครั้งนี้มันอาจจะแบบว่ามันเป็นความมั่นคงแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เสาเข็มไม่แน่นพอไม่แข็งแรงพอนะคะความรักตรงนี้มันก็ต้องไปนะคะต้องเรียกความมั่นใจกลับคืนมาให้ได้ค่ะและโดยบางท่านเนี่ยรู้ตั้งแต่แรกว่ายังไงก็ไม่มีความมั่นคงแล้วเนี่ย ก็เหมือนว่าเราก็จะใช้ความพยายามทุกคนต้องใช้ความพยายามในความรักอยู่แล้วนะคะแต่สุดท้ายท้ายสุดในเมื่อเรารู้แล้วนี่ว่าผลลัพธ์มันออกมายังไงทำไมล่ะทำไมเราไม่แค่คิดว่านี่แหละคือครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราเจอแล้วเราก็พร้อมเริ่มต้นใหม่ นะคะ ยากอะทุกคนแหละค่ะพอเวลามีความทุกข์ในเรื่องของความรักยากทั้งนั้นกว่าจะลืมได้บางคนก็โชคดีไปที่ลืมง่ายนะคะ เขาเรียกว่าสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจไง นะคะ มาดูค่ะ โสด เขาฟ้องมาว่าตัวตนของคุณทำไมคุณรู้สึกว่าทำไมความรักครั้งฉันไร้วี่แววจะมีรักเลยอ่ะ ฉันไร้วี่แววที่ฉันจะพบรักใหม่เลยเหรอ อารมณ์ประมาณแบบนั้นชาวโสด อารมณ์แบบว่าสงบเสงี่ยมอ่ะอารมณ์แบบว่าเฮ้ย ทำไมอ่ะฉันก็อยากจะมีใครสักคนหนึ่งอ่ะนะคะอยากจะมีใครสักคนหนึ่งที่ เข้าใจความรู้สึกของคุณแชร์ความรู้สึกของคุณได้อารมณ์ประมาณแบบนั้นนะคะก็อยากจะมีเรามองว่าคุณก็อยากจะมีนะชาวโสดแต่ในบางเคส <coughs> เพิ่งโดนหักอกมาแบบ อารมณ์ตัวตนของคุณก็รู้สึกว่าอยากอยู่เงียบๆคนเดียวไม่ต้องการให้ใครมาวุ่นวายไม่ต้องการให้ใครมาสุงสิง หรือไม่ต้องการสุงสิงกับใครนะคะอารมณ์บางคนเป็นแบบนี้นะคะอารมณ์ใครเข้าใกล้นี่โอ้โห เรามองว่าคุณแบบหงุดหงิดอะนะคะไม่อยากจะคุยกับใครอะนะคะชาวโสดบางท่านเป็นอย่างนี้เพราะบางท่านก็เพิ่งโสดแต่ถ้าใครโสดมานานแล้วก็ คิดซะว่าตัวเองอะ อยู่ในช่วงจังหวะเวลาของคนที่ สร้างเนื้อสร้างตัวทำมาหากินอยากจะมีทรัพย์สินอยากจะมีความมั่นคงของตัวเองแต่มีความคิดก็อยากจะได้ใครเข้ามาบ้างนะคะมาแชร์ความรู้สึกกันและกันค่ะบางทีคนเราอ่ะความรักอ่ะอยู่ในหลายวัยนะคะบางวัยเนี่ยบางวัยก็แค่ขอแค่ว่ากัลยาณมิตรมาแชร์ความรู้สึกมาช่วยกันและในบางวัยถ้าใครอยู่ในวัยรุ่นก็แน่นอนค่ะต้องการสเปคมากๆนะคะถ้าไม่ใช่สเปคก็ยังไม่อยากจะมองด้วยซ้ำไปหรือไม่อยากจะเปิดใจด้วยซ้ำไปนะคะอารมณ์ประมาณนั้นเขาฟ้องมาว่าชาวโสดพฤษภตอนนี้มีคนมาชอบคุณนะมีคนมาหลงสเปคคุณนะ ไม่คุณไปหลงสเปคเขาเขาก็หลงสเปคคุณนะ อ่ะแต่มันเป็นความรู้สึกแอบชอบไหมถ้าคุณแอบชอบแล้วคุณเก็บไว้ในใจ เขาไม่ใช่อเวนเจอร์นะคะเขาไม่รับทราบความรู้สึกคุณนะคะต้องแสดงออกค่ะต้องพุ่งเข้าชนค่ะนะคะต้องดับเครื่องชนนะเอาง่ายๆนะคะต้องแสดงออกให้เขารับรู้แต่ถ้าไม่ใช่เป็นฝ่ายคุณชอบแน่นอนฝั่งนู้น เขาเดินเครื่องเต็มที่เลยเขาอยากจะจีบคุณนะคะ อารมณ์เหมือนความร้อนรุ่มในใจอะเจอกันแล้วมันเป็นอะไรที่มันปิ๊งปังแล้วมันเป็นความร้อนรุ่มในใจ เคยไหมคนเราเวลาเจอใครแล้วมันทำไมใจมันสั่นใจมันหวิวใจมันรู้สึกแป๊บๆเขาเรียกว่าอารมณ์รักรักแรกพบนะคะตรงนี้ <coughs> อารมณ์มันหวั่นๆไหวๆอะ ตรงนี้เรามองว่ามีใครเข้ามาเจอคุณ นะมามอบความรักให้กับคุณมาชอบพอคุณแล้วอารมณ์เขาจะเป็นแบบนี้ด้วยอ่ะมาดูกันนะคะแต่ถ้าไม่ใช่เขาก็คือคุณ นะคุณอาจจะเป็นฝ่ายดับเครื่องชนจีบใครก็ได้นะคะ เขามาเห็นอะไรในความมั่นอกมั่นใจในตัวคุณไม่ทราบได้ที่ปรารถนาอยากจะเรียนรู้ใจกันและกันนะคะปรารถนาอยากจะมาจีบจริงๆแหละแล้วก็เป็นคนวาทศิลป์ดีด้วย นะคะอารมณ์เชิงกระลิ้มกระเหลี่ยได้ ไม่น่าจะลิ้มกระเหลี่ยมากหรอกเพียงแต่ว่าเขาเป็นคนที่อัธยาศัยดีนะคะเป็นคนที่มีมิตรไมตรีจิตดีนะคะเป็นคน friendly นะคะที่เข้ามาหาคุณอะอารมณ์ประมาณแบบนั้นอยากจะเรียนรู้ใจค่ะนะคะเป็นมิตรภาพต่อกันได้คบหากันไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งหวังผลนี่คือเขาคิดแบบนี้เขาก็ยังไม่หวังผลแต่แค่ขอแค่ว่าเรียนรู้ใจซึ่งกันและกันชอบอะอารมณ์มาชอบอารมณ์มาปิ๊งปังอารมณ์ประมาณแบบนั้นนะคะ แต่ถ้าคุณไม่เปิดใจก็แน่นอนค่ะเขา ก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรเขาก็ต้องถอยตัว ตีตัวออกห่างถ้าคุณไม่เปิดใจเลยนะเขาก็เรียกว่าอะไรอะยกธงขาวได้ ไม่เป็นไรชิลมากสบายมากสำหรับเขา มาดูกันนะคะบทสรุปแล้วความรักคนโสดคุณจะมีคน มามอบความรักให้ค่ะนะคะ มามอบความรักให้จริงๆนะเพื่อนเก่ากิ๊กเก่าได้ไม่รู้ใครแหละชาวโสด นะคะตรงนี้ หรือคนเคยรู้จักก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาฟ้องมาว่าความรักครั้งนี้ถ้าได้คบหาดูใจกันความรักครั้งนี้ก็จะบ่งบอกถึงความสุขในระดับหนึ่งเลยแหละมันอาจจะมีการพัฒนาในวันข้างหน้าเป็นการเอื้ออาทรต่อกันนะคะ อย่างน้อยๆก็น่าจะมีอะไรที่ บ่งบอกถึงความศีลเสมอนะคะเขาฟ้องมาว่าศีลเสมอนะคะ ก็แชร์อารมณ์แชร์ความรู้สึกได้นะคะ คือเอาง่ายๆความหมายคือ เขาเรียกว่า สามารถร่วมทุกข์ได้อะคือแชร์ความทุกข์ต่อกันได้แชร์ความรู้สึกบางห่วงบางอารมณ์ต่อกันได้ นะคะตรงนี้ก็ไม่น่าจะเป็นอะไรอยู่ที่ว่าคุณจะเปิดใจหรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะความรักครั้งใหม่เขาบอกว่ามีมาแล้ว นะคะแต่ในบางเคสไม่เปิดใจเลยค่ะหรือยังสับสนกับตัวเองว่าจะเอาไงดีจะเปิดใจไหมนะคะ บางคนยังสับสนตรงที่ว่ามีคนเก่าหวนมาอย่างเงี้ย นะคะกิ๊กเก่าหวนมาเนี่ยรักเก่าหวนมาอย่างนี้เนี่ยแล้วก็รักใหม่ก็โผล่เข้ามาด้วยบางคนก็ยังไม่รู้จะเลือกใครเลยสับสนดีสับสนนะคะไม่รู้จะเอาใครดีอารมณ์ประมาณแบบนั้นนะคะถ้าสับสนก็แปลว่าคุณต้องเหนื่อยละ เหนื่อยกับตัวเอง บริหารเสน่ห์กับตัวเอง นะคะ เหนื่อยกับการสับรางรถไฟ บางคนได้พบรักจากการเดินทางจากการไปเที่ยวอ่ะ ไปเดินทางไปไหนก็ได้อ่ะ นะคะตรงเนี้ย เขาฟ้องมาว่า นะคะ ชาวพฤษภคุณจะกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงคุณกำลังจะได้เริ่มต้นกับความสัมพันธ์ที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามครรลองนะคะเป็นไปตามครรลองหมายถึงว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ได้มีอะไรหวือหวานะคะมากมายแต่รู้สึกว่าคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ย หลงเสน่ห์คุณ นะคะบางท่านก็โชคดีได้คนต่างถิ่นแดนไกลก็ต้องใช้ระยะเวลาเหมือนกันแหละ นะคะระยะเวลาในการสื่อสาร นะคะส่วนบางท่านค่ะ นะคะใครที่มีการห่างเหินมาแล้วคุณอาจจะรู้สึกได้ละว่า เรื่องของความรักมันก็คือบทเรียนมันก็คือครั้งหนึ่งในชีวิตของเราที่ต้องเรียนรู้อะคนเรามีการจบความรักมันก็ต้องมีการเริ่มต้นใหม่กับความรักใหม่ได้เสมอถ้าคุณคิดแบบนี้ได้คุณก็ไม่ทุกข์ถ้าคุณคิดแบบนี้ได้คุณก็เอาความทุกข์ออกจากใจได้นะคะนี่ก็คือบทสรุปมานะคะบทสรุปตั้งแต่ตะกี้นี้ละแต่ตรงนี้เขาก็ย้ำมาให้นะคะความรักครั้งใหม่เป็นโอกาสของคุณแล้วค่ะ นะคะโอกาสมาอยู่ที่คุณปรารถนาหรือไม่เท่านั้นเองเพราะในบางเคสก็ไม่ปรารถนามีหลายเคสมากบอกให้เลยว่าคนโสดหลายเคสมากเคสไม่เปิดใจเคสเปิดใจนะคะ อารมณ์ประมาณแบบนี้ นะคะเคสแบบว่าไม่ต้องการก็มีเยอะแยะนะคะหลายเคสมากนะคะคนโสดโอเคค่ะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของชาวพฤษภนะคะ15วันสั้นๆช่วงนี้ทยอยลงคลิปพิเศษให้นะคะเป็นการขอบคุณแฟนๆค่ะนะคะเป็นการขอบคุณ FC นะคะที่สนับสนุนช่องนะคะที่กดติดตามช่องด้วยขอขอบคุณด้วยใจเป็นอย่างสูงมากๆเลยนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็มีความสุขทุกๆท่านนะคะโดยเฉพาะคนโสดค่ะนะคะคนโสดช่วงนี้มีคนมาหลงเสน่ห์คุณนะรู้สึกว่าเสน่ห์ในตัวไฟในตัวแรงนะคะ ไฟในตัวแรงค่ะดึงดูดเพศตรงข้ามนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ